สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการท้าชนก้นครัว กับช่วงหาสุดยอดแม่ครัวตะหลิวทองคำกับเมนูกุ้งแม่น้ำแห่งตลาดกลางเพื่อเกษตรกร จังหวัดพระนครศรี Ayuthaya ซึ่งก็จะให้พี่น้องชาวกรุงเก่ารวมทั้งเหล่านักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาได้เป็นคนลงคะแนนตัดสินเมนูใดจะถูกปากถูกลิ้นติดตามผลได้ณบัดนี้
เย
เย้้
โอ้ยโอเคค่ะ เสียงดังฟังชัดนะคะ
โอเค
ตอนนี้เนี่ยต้องบอกกันเลยนะคะ เข้าสู่ช่วงสำคัญอีกหนึ่งช่วงแล้วล่ะอาร์ตี้
ฮะ ครับผม
เพราะว่าเราจะเป็นช่วงการมาชิมกันแล้วก็ให้คะแนนด้วย
ครับ
ฝั่งของอาร์ตี้เป็นอะไร
นี่ไง
อะไรเอ่ย
ยำกุ้ง
ยำกุ้ง
ฮะ
นะจากพี่เสกแล้วก็พี่ไพร
ครับผม
ฝั่งของกุ๊กไก่นะคะ เป็นต้มยำกุ้งค่ะจากพี่ฉลวยแล้วก็พี่กระต่ายนั่นเอง
ครับ
อาร์ตี้จะชิมก่อนหรือจะให้กุ๊กไก่ชิมก่อน
เสียสละ
เสียสละ
ฮะ
ให้พี่ชิมก่อน
พี่เสียสละให้น้อง
เออ
ให้น้องอะชิมก่อนดิ
เอาไอ้นี่เนี่ยอ่ะงั้นอ่ะอาร์ตี้ชิมของอาร์ตี้สิว่ารสชาติเป็นยังไง
ได้แป๊บหนึ่ง
อ่ามา
อ่ะถือให้หน่อย
อ่ามามา
เออมือก็ไม่มีอีก
เออมา ชิมสิ
ดมก่อน
อะไรนะ
เนี่ยดมก่อน
ดมทำไมเรา เออไหนชิมน้ำน้ำหน่อยน้ำน้ำหน่อยน้ำน้ำหน่อย เออ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างอาร์ตี้พี่ขอคำตอบวันนี้ ถ้าเกิดจะตอบช้าขนาดนี้พรุ่งนี้ค่อยส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกพี่ก็ได้
คือผมแต่ทีมผมผมไม่ได้เข้าข้างนะแต่ผมพูดความจริง
เออเออ
อร่อยแต่ตอนนี้ผมเผ็ดมากเลย
อร่อยแต่เผ็ดเหรอ
เผ็ดจนคันหัว
โอ้เดี๋ยวนะปากแดงเลยอ่ะ เผ็ดเหรอ
เออเอาลองดู
คือยำงานรสชาติของยำเผ็ดมันต้องนำมาก่อน
ผมว่าผมก็เป็นคนกินเผ็ดนะแต่ผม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 
พูดพูดไม่รู้เรื่องละอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวอาร์ตี้ของอาร์ตี้พักไว้ก่อนของพี่บ้างดีกว่า
ฮะ
นี่ ของพี่นะเป็นต้มยำกุ้งนะคะ ขออนุญาตชิม
ฮะ โอ้โหได้อ่ะ
อ่ะมามาอ่ะถือให้หน่อย
เออ
ทั้งกุ้งและเห็ดจ้ะ อันนี้เห็ดนะ
ฮะเห็ดฮะ
อันนี้อันนี้เขาเห็ดใช่ไหม
เห็ด
อันนี้นางฟ้ารวมกันเป็น
เห็ดนรก
อาร์ตี้ตกภาษาไทยเหรอ เห็ดกับนางฟ้ารวมกันเป็น
เห็ดนรก
เออมาฉันกินละฉันไม่สนใจมันละ
เออกินไปเถอะ
ชิมก่อนนะคะ อร่อยมากเลยอะค่ะ
ยังยัง
ฮะ
ยัง
เอายังเหรอยังเหรอฉันเข้าข้างไง
เออเตะตกท่อเลย
เดี๋ยวนี้ใส่เสียโหดอ่ะ
กับผู้หญิงผมเก่ง
อืม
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 เป็นไง
คุณ
พี่ผมเผ็ดป่ะชวนกินน้ำน้ำหน่อยได้ไหม
อะไรเอาแก๊สส้นเลยเหรอ
ก็เผ็ดอ่ะ
เผ็ดเหรอ
ก็ต้องกินน้ำเดี๋ยวก็ต้องกินน้ำอ้าวเผ็ดอีก
เมื่อเมื่อกี้ของอาร์ตี้บอกว่าอะไรนะอร่อยใช่ไหม
อร่อย
ของอาร์ตี้อร่อยของกุ๊กไก่เนี่ย ถ้าเกิดมันมีคำว่าอร่อยที่บัญญัติเอาไว้อยู่แล้วใช่ไหมคะ คำนี้เนี่ยเป็นขั้นกว่าจ้ะเมนูนี้เนี่ยเป็นขั้นกว่าของคำว่าอร่อยอีกเดี๋ยวจะบอกนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ของผมนี่
ทำไม
เนื้อกุ้งนี่แน่นมาก
เนื้อกุ้งแน่นฝั่งนี้ทั้งกุ้งทั้งเห็ดแน่นหมดเลย แล้วยังไง
ของผมนี่ปรี๊ดอ่ะกินแล้วแบบฮ่า
ปรี๊ด ฮ่า
ฮะอุ้ย อุ้ยทำไมกุ้งออกมาจากปากได้ไงอ่ะทำได้ไงวะ
ประธานโทษนะคุณคะ
โอ้ยอยากจะขอโทษอีก
ตายคลิปลุกฉันเป็นนางสาวไทยเก่าไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยวบอกแล้วเห็นเห็นไหมล่ะแบบไม่ใช่นางฟ้า
เอางี้ดีกว่าเราสองคนเนี่ยชิมเนี่ยแน่นอนเราก็ต้องเข้าข้างทีมตัวเอง
ฮะ ครับ
ให้คณะกรรมการเขามาชิมดีกว่า
ฮะ
ว่าเมนูไหนอร่อยโดนใจถูกปากพี่น้องนักท่องเที่ยวที่มาที่ตลาดกลางแห่งนี้ดีกว่า
ครับผม
ถ้างั้นตอนนี้เนี่ยคณะกรรมการพร้อมไหมคะ โอ้โห
อะไรนะ
เดี๋ยวนะเสียงของมิสแม็กซิมเบามากเลยอ่ะ
คนไหนอ่ะ
นี่ มิสแม็กซิมเสื้อแดงเสื้อแดงมิสแม็กซิมเก่า
อ๋อโอ้โหอ๋อ
นี่นี่รุ่นหนึ่งเลย
โอ้ย
นี่
รุ่นเดอะเลยนี่
เอ้ยรุ่นหนึ่ง
อ๋อรุ่นหนึ่ง
เป็นการเปิดตัวว่าเอ้ยมิสแม็กซิมต้องหุ่นแบบนี้เอออ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเรียนเชิญคณะกรรมการชิมเลยค่ะ มาเลย
Ayuthaya เมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง Ayuthaya แต่ก่อนนี้ยัง เป็นดังเมืองทองของพี่น้องเผ่าพงไทย เดี๋ยวนี้สิเป็นเมืองเก่า ชาวไทยแสนเศร้า ถูกข้าศึกรุกราน ชาวไทย
หลังจากชิมกันไปแล้วก็มาถึงนาทีพิเศษที่จะมารู้กันว่าทีมไหนจะได้รางวัลตะหลิวทองคำไปครอง
ชิมแล้วก็ลงคะแนนเท่านี้ก็จะเสร็จสิ้นแล้วไม่มีอะไร
ก็ต้มยำกุ้งมันจะจืดไปหน่อยค่ะ ไม่ค่อยเข้มข้น
ยำกุ้งอร่อย คือเปรี้ยวเค็มเสมอกัน
อ๋อต้มยำกุ้งก็รสชาติคือเป็นคนที่ไม่ชอบรสจัด
ระวังเดินสะดุดนะคะเราดูรองเท้าโตโตนะคะคุณขา
อันนี้ก็คือพอดี
ยำยำ
เอาล่ะตอนนี้
ก็ครบเครื่องอ่ะเปรี้ยวเผ็ด
ใครที่ชิมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาตั้ง
เค็มกำลังดี
เย้
เย
โอ้
้
ตายละ คณะกรรมกา เราน่ารักมากๆเลยนะคะ
ฮะ
นี่เป็นพี่น้องนะคะ แล้วก็เป็นพ่อแม่รวมไปถึงเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่ตลาดกลางแห่งนี้นั่นเองนะคะ
ฮะ ครับผม
ตอนนี้เนี่ยอาร์ตี้
ฮะ
คุยกับใครอ่ะ
เออดูสาวว่ะ
พี่อยู่ดิ
อ๋อสวยสวยกว่าพี่ก็เลยมอง
ต้อง พี่ไม่ว่าที่จะมองสาวเพราะบอกว่าสาว Ayuthaya เนี่ยก็สวยหลายคนเหมือนกัน
ฮะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะจะต้องมาดูแล้วล่ะสำหรับการลงคะแนนนะคะ กับทั้งสองเมนูของเรา
ครับ
ฝั่งอาร์ตี้เป็นอะไร
ยำเออเออยำกุ้ง
ยำกุ้งเออ
ฮะ
ฝั่งของกุ๊กไก่นะคะ เป็นต้มยำกุ้งนั่นเองนะคะ
ฮะ
ชอบเมนูไหนก็เอาคะแนนเนี่ยนะคะ ไปลงให้กับเมนูนั้น
ครับ
ถ้าเกิดคณะกรรมการของเราชอบเมนูต้มยำกุ้งก็นำช้อนกายสิทธิ์อันนี้เนี่ยนะคะ มาลงให้แบบนี้เลย
นี่แหละฮะ
ใช่แล้วแต่ถ้าเกิดชอบเป็นยำกุ้งนะคะ ก็เอาลงแบบฝั่งนู้นนะคะ ให้กับพี่ไพรแล้วก็พี่เสกกันเอง
ถูกต้องครับ
นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพี่ฉลวยนะคะ กับพี่กระต่าย ให้ขอคะแนนทิ้งท้ายหน่อยดีกว่าอ่ะ
ได้
พี่ฉลวยจ๋า ขอคะแนนทิ้งท้ายหน่อยนิดนึงกับคณะกรรมการ
อ๋อ ขอให้เอาใจช่วยเลยค่ะ ขอให้ ได้ด้วย
งงละงงแล้วพี่เดี๋ยวนะพี่จูนก่อนพี่จูนก่อนขอให้เอาใจช่วย ขอให้ได้ด้วย พี่เชียร์ใครอ่ะ ให้เขาลงคะแนนให้เรา
ต้มยำกุ้งค่ะ ขอให้ช่วยด้วยนะคะ ลงต้มยำกุ้งด้วยนะคะ
อ่าถ้าชอบต้มยำกุ้งอย่าลืมมาลงคะแนน
ถ้าชอบต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งด้วยนะคะ
อ่าลงคะแนนให้ต้มยำกุ้งด้วย ฝั่งด้านนู้นล่ะคะพี่เสก
นี่ฮะ ยำกุ้งพี่เสกบอกไปเลย
ก็วันนี้อาจประมาทนิดหน่อยนะครับ คนมันเยอะนะครับ
ฮะ
ครับ
ครับ ก็
เต้น
ก็ถ้าอร่อยก็อย่าลืมลงคะแนนให้ผมแล้วกันครับ
อ่า
เออพี่เสกกับอาร์ตี้เป็นอะไรกันหรือเปล่าอ่ะเหมือนเหมือนเพิ่งเมื่อคืนมึงหนักๆกันมาทั้งคู่หรือเปล่า
กินเหล้าขาวด้วยกันมา
ได้นิสัยไม่ดี
ไม่ใช่
เอออ่ะถ้างั้นตอนนี้นะคะ
คล้ายกันนึกว่าหน้าคล้ายกัน
หน้าคล้ายๆกันโอ
ฝาแฝด้
ยฝาแฝดเออว่ะเออก็เก๋ดีเหมือนกันนะเอาล่ะถ้างั้นตอนนี้นะเราเรียนเชิญคณะกรรมการลงคะแนนให้กับทั้งสองเมนูเลยแต่ก่อนที่จะลงคะแนน
เออ มีแต่
เพราะว่าต้องให้พี่ๆทั้งสี่ท่านเนี่ยกลับหลังหันก่อนนะคะกลับหลังหันแน่โอเค
อ๋อ ห้ามมอง อ่า
มาอาร์ตี้ตอนนี้คณะกรรมการเราพร้อมแล้วเองนะคะการลงคะแนนถ้าอย่างนั้น
ฮะ
เรียนเชิญเลยค่ะ มาเลยอันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าผู้เข้าแข่งขันเราหันหลังนะคะก็จะไม่เห็นว่าเราลงคะแนนให้กับทีมไหนก็จะมาเห็นกันตอนออกอากาศแล้วนั่นเองนะคะก็ก็จะจำหน้ากันได้ตอนนั้นแหละ
ใช่ฮะ ก็จำปุ๊บอ้าวไม่ทันแล้ววะ
เออ
ช้างแต่ผมยังสงสัยช้างอยู่
อันเลย
ช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเรานะ
เออ ใครก็ได้ช่วยเอาอาร์ตี้ไปเก็บหน่อยค่ะเดี๋ยวจบรายการแล้วก็
Ayuthaya เมืองเก่าของเราแต่
ทิ้งๆไว้ที่นี่ละกัน
อืม
ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง
ลงคะแนนกันไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะกับสองเมนูของเรา
ครับผม
ต้มยำกุ้งแล้วก็ยำกุ้งนั่นเองนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผลคะแนนอยู่ในมือเราแล้วล่ะ
ครับ นี่
แต่ว่าก่อนเราจะไปประกาศเนี่ยนะคะเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของเหล่าพ่อครัวแล้วก็แม่ครัวกันหน่อยดีกว่า
ครับผม
โอเคถ้างั้นตอนนี้เชิญพี่ฉลวยพี่กระต่ายนะคะมาด้านหน้าเลยค่ะ
พี่เสกพี่ภัยด้วยฮะ
เชิญมาเลยค่ะมาเลยมาเลยมาด้านหน้าเลยค่ะมาตรงนี้เลยมา
มาเลย
มาเดี๋ยวสัมภาษณ์ความรู้สึกกันหน่อยดีกว่านะคะถามก่อนค่ะพี่ฉลวยคะอ่ะขยับมาใกล้ๆน้องหน่อยมาเลยรู้สึกไงบ้างคะที่ได้มาแข่งขันในรายการท้าชนก้นครัวของเราในวันนี้
ตื่นเต้นและดีใจค่ะ
ตื่นเต้นและดีใจ
เพราะว่าพี่ไม่เคยออกรายการไง
เน่ไม่เคยออกรายการวันนี้เป็นการเปิดตัวเปิดครัวครั้งแรกเลยพี่กระต่ายล่ะคะ
ครับผม
รู้สึกตื่นเต้นและดีใจค่ะ ตอบเหมือนกันเลยอ่ะลอกกันบ้านอ่ะ
ญาติกัน
อ๋อญาติกันญาติกันเขาต้องตอบเหมือนกันด้วยเหรอ
เอาก็เขาผิดตรงไหนเขาเป็นญาติกันน่ะ
โอเคโอเคโอเค
พี่ผิดที่พี่ไปถามเขาทำไมล่ะ
โอเคพี่ขอโทษอ่ะฝั่งนู้นล่ะ
ของผมดีกว่าพี่เสกฮะรู้สึกไงฮะ
ก็ดีใจครับที่ได้มาออกครับคือว่าก็
นี่คือหน้าดีใจของพี่แล้วเหรอ นี่คือดีใจที่สุดแล้วเหรอ
ยิ้มเลย ดีใจทำไงดีใจ
ดีใจก็ยิ้มก็คือได้ออกรายการเนี่ยแหละครับ
เออก็นี่แหละที่สุดของฉันแล้วอ่ะแก
พี่ไพอะฮะ
แกจะเอาอะไรกับฉันล่ะ
ก็โอเคอ่ะ ดีใจด้วยที่ที่ได้ได้ออกรายการโชว์อาหารนะคะ
เออวันนี้ได้มาออกรายการได้มาทำอาหารโชว์
ครับ
ปกติแล้วพี่เสกที่บอกไงทำให้คนในครอบครัวทาน
ครับ
สีภรรยาสุดที่รักได้ทานแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยคือมาทำให้กับพี่น้องที่ตลาดกลางได้ทานกันเอาล่ะแต่ว่าการแข่งขันก็ต้องเป็นการแข่งขันนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าผลคะแนนเนี่ยอยู่ในหัวกุ๊กไก่เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้อง ครับ ฮะ
อาร์ตี้พร้อมหรือยัง
พร้อม
พี่ๆพร้อมยังคะ
ครับ
พร้อมแล้วนะพี่สวยพี่กระต่ายพร้อมแล้วเหมือนกันนะ
พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ
แล้ววันนี้วัตถุดิบของเรานั่นคือกุ้งแม่น้ำ
ครับ
ประจำที่จังหวัดพระนครศรี Ayuthaya นะคะที่ตลาดกลางเพื่อการเกษตรและสหกรณ์แห่งนี้เนี่ยนะคะ
ฮะ
ผู้ชนะที่จะคว้าตะหลิวทองคำกันไปกับเมนูในวันนี้ นั่นก็คือ
คือ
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 ต้มยำกุ้ง
ยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
ยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
คือยำกุ้งค่ะ
เย
พี่ไผ่แล้วก็พี่เสกกันเองนะคะจากอบตหันตรา
้
ยินดีด้วยนะคะรับไปเลยค่ะอาร์ตี้นี่เลย
นี่ฮะ
ตะหลิวทองคำจากรายการท้าชนก้นครัว
ครับ
เย้ อ่ะสัมภาษณ์ความรู้สึกนิดนึงค่ะรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นนะครับ ใจสั่นๆสั่นๆ
ใจสั่นๆเลยเนาะ
ตอนแรกตอนแรกไม่สั่นไง
เออ
ปุ๊บปุ๊บหลังๆมา
ตอนแรกอะสั่นแต่ว่าเก็บอาการ
อ๋อเก็บไว้
เก็บอาการไว้
ไว้
แล้วตอนเนี้ย
ตอนนี้หายสั่นแล้ว
หายสั่นละขอสักเพลงได้ไหมพี่
เอ๊ะ ตกลงสั่นหรือไม่สั่นเอาสักเพลงพี่
ฮะ
สักเพลงสักเพลง
ไม่ถนัดในเรื่องเพลง
ไม่ถนัดเรื่องเพลงเลยอ่าโอเค
ไม่ถนัดเรื่องเพลง
เอาละค่ะและแน่นอนเลยนะคะสำหรับ World Gas ของเราค่ะยังมอบเป็น gift set น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะให้กับผู้แข่งขันเราทั้งสี่ท่านด้วยเองนะคะรวมไปถึงนี่เลยยังมีเป็นตุ๊กตาเติมสุขนะคะมอบให้กับทั้งสองทีมด้วยค่ะ
ครับผมและนี่ฮะ World Gas มอบเงินรางวัลให้กับผู้ชนะ หนึ่งพัน บาทครับผมนี้
เย นี่เลยนะคะ
่
World Gas ค่ะเคียงข้างสร้างรอยยิ้ม
ฮะ
มั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่ง World Gas นะคะแก๊สหมดกดสั่ง World Gas ค่ะศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สามมันเองนะคะ
ครับผม
ทิ้งท้ายหน่อยละกันให้พี่ๆเนี่ยทั้งสี่ท่านนะคะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะที่ติดตามดูรายการท้าชนก้นครัวของเราเนี่ยมาเที่ยวที่ตลาดกลางแห่งนี้หน่อยละกันอ่ะพี่ฉลวยก่อน
ขอให้มาเที่ยวตลาดกลางด้วยนะคะ ก็มี ขายของเยอะแยะค่ะ
อืมมีอะไรบ้าง
มีหลาย ๆ อย่างค่ะ ต้องมาดูด้วยตาด้วยตัวเองค่ะ
เออมีมีอ่ะฟังพี่กระต่ายบ้างมีอะไรบ้างคะของสดของอร่อยอะไรบ้างเต็มที่เลยพี่
มีกุ้งนะคะ กุ้งแม่น้ำแล้วก็มีปลาหมึกมีหอย แล้วก็มีของอื่นๆเยอะเลยค่ะ ของเบ็ดเตล็ดค่ะ
เออ
ของฝาก Ayuthaya เราเยอะค่ะ
นี่
เนี่ย
ของฝาก Ayuthaya มาที่นี่ได้หมดเลย
ฮะ
ฝั่งทางด้านแชมป์ของเราล่ะคะเชิญชวนได้หน่อย
พี่เสก
ก็ เขาฟังนู้นพูดหมดแล้วนะครับ เหมือนกันได้ไหม
อ่ะ
โอ้ยพี่ก็
เอาเอาเอาไม่เหมือนสักสักนิดนึง
เอาสักหน่อยสักหน่อยที่นี่มีอะไรเด็ดอีกบ้าง
ก็ ที่นี่ก็มีครับกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่นะครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ราคาราคาก็เป็นกันเองนะครับ ไม่แพงมากนะครับ
เอ
ตามตลาดนะครับ
อ
ก็ขอให้มา ของฝาก Ayuthaya เยอะแยะนะครับ ขอให้มาเที่ยวกันบ่อยๆนะครับ
อ่ะ มาพี่ไพรหน่อยพี่ไพรหน่อยเมื่อกี้
อ๋อ ก็อย่าลืมมาเที่ยวตลาดกลาง Ayuthaya นะคะ มีกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆ แล้วก็อาหารของฝากจาก Ayuthaya มากมายค่ะ
แน่โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนั่นเองนะคะต้องขอบคุณทั้งสองทีมมากๆเลยนะคะจากเทศบาล
อ่า
Ayuthaya นะคะพี่ฉลวยแล้วก็พี่กระต่ายนะคะรวมไปถึงค่ะอบตหันตรานะคะพี่ไพรแล้วก็พี่เสกกันเองนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะรวมไปถึงนะคะสถานที่แห่งนี้ด้วยนะคะต้องขอขอบคุณค่ะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะจังหวัดพระนครศรี
ขอบคุณครับผม
Ayuthaya แล้วก็แขกรับเชิญกุ๊กไก่ด้วย
ฮะ
นะตี้ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้าง
ออกกำลังจะขอบคุณเลย
มีผลงานอะไรบ้าง
เป็นพิธีกรอยู่ทาง True Vision ช่อง หกสิบเจ็ด กับทาง
ครับ
Pay Channel ครับผม
เอ อก็เป็นสองรายการที่สามารถติดตามอาร์ตี้ได้เองนะคะเอาล่ะวันนี้เนี่ยนะคะติดตามกันมาตั้งแต่ต้นรายการอยู่มาด้วยการมาเที่ยวกันที่จังหวัดพระนครศรี
ฮะ
Ayuthaya แล้วก็ใกล้กรุงเทพมากๆใครที่แบบว่ามีโอกาสแวะเวียนมาที่นี่นะคะวัดก็เยอะของอร่อยก็เยอะแยะมากมายเต็มหมดและที่สำคัญที่ตลาดกลางแห่งนี้แวะมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะในครั้งหน้าค่ะท้าชนก้นครัวของเราจะพาคุณไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็รวมไปถึงนะคะจะไปตามหาสุดยอดพ่อครัวแม่ครัวที่ไหนติดตามได้ที่นี่ที่เดียวเลยนะคะทางช่อง
ครับ อ่า
Foodplanet นั่นเองค่ะวันนี้ตั้งหมดลาไปก่อน
ฮะ
ลาแล้วนะ
ไปเลย
ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม เย้ นี่โชว์หน่อย
เย่เย่เย
อ่า
่
สมัครสมานร่วมใจกันสามัคคี คงจะไม่มี
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม แก๊สหมดกดสั่ง World Gas ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง สาม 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 สาม